ส่วนสถานการณ์ที่เมียนมาล่าสุดนะคะ เว็บไซต์เมียนมาไทมส์ค่ะ ได้อ้างว่าปลัดกระทรวงการวางแผนการคลังและอุตสาหกรรมของเมียนมากำลังพยายามจะหาวัคซีนให้กับประชาชน เช่นเดียวกันกับหลายประเทศ โดยธนาคารโลกจะสนับสนุนให้เมียนมาได้รับวัคซีนจำนวนหนึ่งของประชากร และกำลังเจรจาเรื่องของราคาวัคซีนที่เหมาะสม อาจจะตกโดสละ สอง ดอลลาร์สหรัฐเหลือราว หกสิบ บาท สามสิบห้า สตางค์ และแต่ละคนต้องฉีดคนละ สอง โดส ซึ่งทางการเมียนมาค่ะ ได้ยื่นขอซื้อวัคซีนในโครงการโควัคที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การอนามัยโลกและพันธมิตรโลก เรื่องของวัคซีนและการสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว และกำลังเจรจาเรื่องการซื้อวัคซีนจากจีน อินเดีย และรัสเซียด้วย เพื่อให้ได้จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนได้ในเมษายน แต่เบื้องต้นนะคะจะเพียงพอสำหรับประชากร หนึ่งในห้า จากประชากรทั้งประเทศประมาณ ห้าสิบสี่ล้านสี่แสนคน เพราะฉะนั้นเมียนมากำลังจะดำเนินการขอยืมเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากธนาคารโลก ธนาคารพัฒนาเอเชีย องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น และกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อนำมาแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ในประเทศค่ะ